สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะส่งรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับคันนี้เป็นคูโบต้านะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สวยๆนะครับสีเดิมๆนะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สอบถามมาได้นะครับ ต้องการเป็นเบนซินหรือดีเซลก็แจ้งทางร้านมาได้นะครับต้องแจ้งก่อนนะครับนี่ อันนี้เป็นสตาร์ทไฟฟ้านะครับระบบแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับการทำงาน แปดเกียร์เดินหน้าสี่ถอยหลังมี low high นะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับ ระบบจะเป็นแปดอย่างที่บอกไว้นะครับก็คือเดินหน้าได้แปดเกียร์ถอยหลังได้สี่เกียร์นะครับ นี่ มี low high นะครับ low high อยู่จุดนี้นะครับ อันนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ เดินหน้า slow เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์สองก็สับเดินหน้าได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเกียร์สองนะครับ เป็นช้านะครับ slow ครับเดี๋ยวดูสามสี่นะครับ สามก็ตกไปที่เต่านะครับ เต่าก็ดันขึ้นนะครับ กระต่ายดึงลงนะครับเกียร์สี่ เกียร์สี่เป็นกระต่ายก็ดึงลงนะครับ นี่ แต่ถ้าเกิดเราใส่เป็นเกียร์ห้าหกเจ็ดแปดจะเป็นรอบไวเลยนะครับ จุดของเหลวเราก็เช็คให้ลูกค้าแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันโรตารี่นะครับ เราจะติ๊กด้วยปากกาไว้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ การใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับดีเซล ตัวเติมน้ำมันเกียร์นะครับเราต้องถอดต้องถอดตัวโซลาร์เซลล์ออกนะครับจะมีตัวเติมอยู่นะครับ ส่วนตัวถ่ายของน้ำมันเกียร์นะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ใต้อกนะครับ อันนี้ขนส่งมารับรถแล้วนะครับ สตาร์ทแบตเตอรี่นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์คูโบต้าแปดแรงนอกนะครับ โรตารี่ถอดได้ด้วยนะครับถอดพ่วงอุปกรณ์การเกษตรได้นะครับ เช็คระบบให้พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าไปถึงก็ทำงานได้เลยนะครับ ทางร้าน มีบริการหลังการขายนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ การพรวนโรตารี่นะครับ อันนี้เป็นเกียร์โรตารี่เนี่ยมีรอบช้ารอบไวนะครับนี่ แล้วก็สับคลัตช์ได้เลยนะครับ โรตารี่จะหมุนนะครับ ปรับรอบได้นะครับ รอบช้าได้นะครับ รอบช้ารอบไวได้ ยิ่งเร่งเครื่องก็ยิ่งไวนะครับ ในการทำงาน จุดถ่ายของเหลวนะครับน้ำมันน้ำมันเครื่อง อันนี้ตัวดูตัวเติมนะครับ ตัวถ่ายอยู่ด้านนี้นะครับ อ่าส่วนน้ำมันเกียร์ ตัวเติมอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องถอดออกก่อนนะครับ อันนี้ตัวดูนะครับ ตัวถ่ายอยู่ด้านล่างนะครับ สีม่วงๆนะครับ ส่วนน้ำมันโรตารี่นะครับ อันนี้เป็นตัวเติมนะครับ ข้างบนนี้เป็นตัวดูนะครับ ตัวถ่ายอยู่ด้านล่างนะครับ อ่าติ๊กสีม่วงไว้ให้นะครับ อันนี้น้ำมันเบอร์เก้าสิบนะครับ เกียร์กับโรตารี่เบอร์เก้าสิบน้ำมันเครื่องเบอร์สี่สิบนะครับ ในการใช้งาน ยังไงก็สอบถามได้นะครับ มีบริการหลังการขายกับลูกค้านะครับ เช็คระบบให้พร้อมใช้งาน ระบบเป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ ลูกค้าสามารถเล่นเกียร์ได้นะครับ ว่าจะเอารอบช้ารอบไว มี low high ตัวนี้นะครับ เต่ากระต่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ